ก็นะครับผมคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เอกที่รอคอยที่น่าติดตามนะฮะ เก่งบอลบ้านบะขามนะครับผมวันนี้ ลงเจอคู่ของวิทย์ปืนใหญ่กับเจ้ากรปากน้ำนะฮะกติกาการแข่งขันคู่นี้ก็คือเสิร์ฟฟรีสไตล์เส้นสองไม่หลุดนะฮะ ข้ามฟรีไม่บล็อกนะครับผมเอาละครับเกมการแข่งขันมาแล้วขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ให้ดาวมานะครับห้าสิบดวงนะฮะ โอเคฮะ โปรโมเตอร์ฟูกำลังจะปล่อยตัวแล้วนะครับผม เอาละ เกมเริ่มแล้วนะฮะเป็นทางเก่งเจ้าเก่งเสิร์ฟก่อนครับศูนย์ต่อศูนย์ ปักเข้ามาโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ออกมานี่จะ
ถือว่าเสิร์ฟดีนะเอ็มโก้นะ
พยายามจะ ดูเกมเสิร์ฟเจ้าวิทย์ปืนใหญ่นะฮะ ปักเข้าไปโอ้ตัดหยอด เก่งเปิดได้ฮะยกขึ้นมาเจ้าบอลเป็นตัวเตะโอ้ยเกือบโดนเกี่ยวเจ้ากรนะ ตอนนี้ตอนนี้ก็ศูนย์ต่อศูนย์ ตัดยอดมาเปิดได้ครับเจ้ากรกรยกไปเจ้าวิทย์เรียบร้อยดี นี่นะฮะ แล้วก็ศูนย์ต่อศูนย์ครับดูเจ้าวิทย์เสิร์ฟครับเสิร์ฟตัดยอดอีกแล้วฮะโอ้ยเจ้าบอลรับล้นมาเอ้า มี เอาละครับโอ้ย เกิดอะไรขึ้นนะมีอาการศูนย์ต่อศูนย์ครับดูว่าเกมเสิร์ฟเก่งจะกดดันได้แค่ไหนนะฮะ ปักเข้าไปโอ้ทับเน็ตลงอะ เจ้ากรเสียจังหวะครับผม เกมเสิร์ฟมาแล้วครับเก่งบ้านมะขามหนึ่งต่อศูนย์ครับถือว่าเสิร์ฟดีมากๆครับเมื่อกี้นะ สายเปี้ยงเข้ามาทัดเน็ตนะทำให้เจ้ากรนั้นเสียจังหวะนะ สกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับเก่งบ้านมะขามเสิร์ฟต่อครับ ปักเข้าช่องมาโอ้เจ้าวิทย์เปิด ต้องแก้ครับ อ่าเจ้า บอลน้อยเรียบร้อยเอาแล้วครับสองต่อศูนย์แล้วสกอร์ตอนนี้ บ้านมะขามออกสตาร์ทได้ดีกว่าครับ นะครับสองต่อศูนย์ครับ เจ้าเก่งทำไงอะตัดยอดมาเปิดรับเจ้ากรยกไปดูเจ้าวิทย์ขึ้นทำแล้วเอาแล้วเปลี่ยนลงไปเรียบร้อยฮะวิทย์ปืนใหญ่นะ
ปืนใหญ่
ศูนย์ต่อสองครับสกอร์ครับดูเจ้าวิทย์เสิร์ฟนะให้ดูกันชัดๆไปเลยปักเข้าไปเก่งเปิดขวาดันซ้ายขึ้นมาให้เจ้าบอลโอ้ยเตะบิดเอวดอกนี้เรียบร้อยดีฮะ
เตะเจ้าบอลมากเลยค่ะ
ใช่ครับ เจ้าบอลนี่นะ
จะเตะมา ขาสุดได้
สองต่อศูนย์ครับเก่งบ้านมะขามเสิร์ฟครับ ปักเข้ามาโอ้โหเปิดนี่ครับเจ้าวิทย์เจ้ากรดันไปค่อนข้างห่างครับวิทย์เตะโอ้ยโดนเกี่ยวเจ้าบอลครับบอลลากเองนี่แล้วเรียบร้อย โอ้ยท่าเตะที่ว่า ถือว่าทำได้ดีมากครับเจ้าบอล ดันไปหัวเสาฝั่งซ้ายตัวเองนะแล้วใช้การบิดเอวเตะลงมาเรียบร้อยครับ อ่ะดูเกมเสิร์ฟของบ้านมะขามต่อเนื่องเลยครับผม สามต่อศูนย์ครับ ปักเข้ามาตัดยอดมาเสียบโอ้โหเกมเสิร์ฟเก่งบ้านมะขามนี่ ตอนนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดนะฮะ เก่ง ดูเจ้าวิทย์กับเจ้ากรนี่ถือว่างานเข้าแล้วครับตอนนี้ครับ เอาแล้วเก่งบ้านมะขามเสิร์ฟต่อครับสี่ต่อศูนย์ เสิร์ฟตัดยอดมาโอ้ยกรเปิดไม่ดีฮะกรดันกลับไปได้เจ้าวิทย์ต้องแก้ครับแก้ไม่ได้ฮะเอาแล้วครับแต้มบ้านมะขามหนีไปเรื่อยๆฮะ ถือว่าเสิร์ฟดีมากครับเจ้าเก่งวันนี้นะครับต้องชมเลยครับ ดูนะครับเก่งบ้านมะขามเสิร์ฟครับ ตักเขาอู้ตัดหน้าซ้ายเรียบร้อยฮะโอ้โหลูกเสิร์ฟของเก่งบ้านมะขามสุดยอดจริงๆครับ ทำเจ้าวิทย์เจ้ากรไปไม่เป็นเลยครับ เออใช่ไหม ห้าพันห้าร้อยท่านแล้วนะ ฟิตจริงๆครับบ้านมะขาม ปักเข้ามาลูกนี้ล้นออกหลังครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ของเก่ง อ่ะ ต้องมาดูเกมเสิร์ฟของทางฝั่งเจ้าวิทย์นะฮะ มะขามครับอ่าแล้วครับเจ้าวิทย์ปักเข้าไปบอลเปิดหัวเก่งยกมาเจ้าบอลโอ้โดนเกี่ยวแล้วนะไปเก่งเปิดหนึ่งยกสองเก่งลากเองเรียบร้อยดิโอ้เจ้าเก่งเตะออกครับดอกนี้ โอ้เก่งเตะออกครับ ส้มส้มเออส้มหล่นหกนะส้มหกครับ โอ้แต้มแรกของ สกอร์หนึ่งต่อหกครับผม อ่าเกมเดียวจบเลยครับผมรู้เรื่องเลยฮะ ลูกนี้ออกครับเกมเสิร์ฟของเจ้าวิทย์ครับ สกอร์ตอนนี้ บ้านมะขามนำอยู่ที่หกต่อหนึ่งนะฮะสิบสามแต้มเกมไม่มีดิวนะครับผม เล่นวิทย์สู้ๆนี่แหละครับก่อนสู้นะเพื่อนเนี่ยเป็นกำลังใจให้นักกีฬาครับ รักใครชอบใครคอมเมนต์ให้กำลังใจได้เลยโอ้เจ้ากรเปิดได้ยกไปเจ้าวิทย์เตะแล้วก็ดีฮะ ถามว่าเจ้าเก่งเสิร์ฟมาดีไหมเสิร์ฟมาดีนะฮะแต่ต้องชมเจ้ากรแล้วครับจังหวะเมื่อกี้ฮะ โทษโทษหัวนะครับเลือกโทษ อ้าวเปิดได้ครับบอลเก่ง โอ้โห เก่งก็เจ้าบอลเตะดอกนี้ฮะเตะฉีก ฉีกดีมากครับสวัสดีครับผมแอดโก้รูปหล่อโอ้ยครับผม <laughs> สกอร์หกต่อหนึ่งครับ ปักเข้ามาเปิดครับเจ้ากร ไปได้ฮะโอ้ยค่อนข้างห่างเจ้าวิทย์โดนเกี่ยวเก่งฮะ เจ้าบอลทำไมเอ้ยเจ้าบอลพลาดครับ เตะนะฮะเตะพยายามจะเตะเฉือนๆไม่โดนนะฮะไม่น่าจะโดน ตะกร้อไม่ข้ามนะฮะจังหวะเมื่อกี้ของทางฝั่งเจ้าบอลนะ ครับผมวิทย์ปืนใหญ่จะออกลูกเสิร์ฟนะยังฮะ หกพันหก ครับ ปักเข้าไปวูนพยายามจะตัดหน้าขวาลูกนี้ไม่ข้ามครับ เสิร์ฟแรงอัดอย่างเดียวกินไม่ลงแล้วครับตอนนี้ลูกเสิร์ฟของทางฝั่งเจ้าวิทย์นะฮะ ต้องมี ชอบมาครับขอบคุณครับเอาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเก่งนะหกต่อหนึ่งครับปักเข้ามาเข้าช่องมาเปิดครับเจ้าวิทย์มาเจ้ากรยกไปเจ้าวิทย์ปักเข้าไปไม่เหลือ กรปากน้ำสู้ๆนี่ครับผมเล่นไหมครับผม เอาไม่ให้ลงราคาครับครับผมช่วยๆกันนะฮะเอาเสิร์ฟดีเก่งไม่ลงอะเก่งยกมาเจ้าบอล โอ้ เจ้าวิทย์นั้นเสิร์ฟทับเน็ตไปแล้วนะแต่เก่งไม่ลงครับ ราคาเข้ามานะครับขอความร่วมมือจริงๆครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เสิร์ฟเข้าช่องมาเปิดได้ครับวิทย์ ก่อน วิทย์เตะโอ้ยเตะฉีกดีเหมือนกันนะวิทย์ปืนใหญ่ดอกนี้ครับ ดูเกมเสิร์ฟของเจ้าวิทย์ละ หนึ่งต่อหกครับอ๋อเก่งเปิดเข่าครับ ยกมา โอ้โหเตะปักลงหน้าเน็ตดีจริงๆครับลูกนี้ของเจ้าบอลน้อยนะ สกอร์หกต่อหนึ่งครับ โอ้ขอบคุณท่านที่ให้ดาวมานะครับผม เอาแล้วก่อนดันไปเจ้าวิทย์แตะยอดโอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรครับลูกนี้ฮะ โอ้หยอดกินเจ้าเก่งเลยนะครับผม สกอร์หนึ่งต่อหกฮะให้ดูเจ้าวิทย์เสิร์ฟบ้างฮะ วิทย์ปักเข้าไปเขาชอบอ้อพีเซครับเจ้าเก่งแก้ไม่ข้ามครับ ถูกเสิร์ฟเจ้าวิทย์ทำงานแล้วได้แต้มมาเป็นสองต่อหกครับ เอ่อจะให้ดาวแอดมินก็ให้มาได้เลยนะสองต่อหกครับ โอ้โห ติดเน็ตนิดเดียวครับ ถ้าพลิกเน็ตไปนี่น่าจะเรียบร้อยแล้วฮะดอกนี้ หกต่อสองครับเก่งบ้านมะขามเสิร์ฟครับ ปักเข้ามาหน้าซ้ายลูกนี้เปิดได้ครับวิทย์ วิทย์เตะเรียบร้อยครับนี่นะกองเชียร์สะใจนะครับ เอร้อยเอ็ดยังไม่มีโปรแกรมที่สนามแห่งนี้นะเอร้อยเอ็ด สกอร์สองต่อหกครับดูวิทย์เสิร์ฟครับ เก่งโอ้เก่งยกมาดีบอลโอ้โห ปักเข้ามาดอกนี้เรียบร้อยดีครับสำหรับ เจ้าบอลน้อย ของบ้านบะขามนะ สกอร์ยังล็อกกันอยู่ที่หกต่อสองครับ ตักเข้ามาโอ้โหหน้าซ้ายลูกนี้วิทย์แตกครับ มีลังเลเล็กน้อยว่าตักวิถีของลูกนั้นจะออกหรือไม่นะฮะ สกอร์เจ็ดต่อสองครับเก่งบ้านบะขามเสิร์ฟครับ ปักเข้ามา ชมเป็นไม่ได้เลยนะลูกนี้ล้นออกหลังนะครับก็อย่างว่านะมีพลาดกันนิดๆหน่อยๆแต่ สกอร์สองต่อเจ็ดครับ ปักเข้าไป มีเซเรียบร้อยครับ นี่นะเกมเสิร์ฟเจ้าวิทย์ก็มาเหมือนกันเจ้าเก่งเปิดได้ก็จริงนะแต่ตะกร้อมันเข้าไปที่กลุ่มท่านผู้ชมนะทำให้เล่นจังหวะสองไม่ได้นะ ไม่ค่อยได้คู่กับเจ้าเก่งสักเท่าไหร่แล้วนะฮะจะเป็นเจ้าบอลซะมากกว่า โอ้ยจี้ไปเจ้าบอลนะเปิดเขาเก่งยก ไม่มีสิทธิ์เกี่ยวแน่นอนครับเจ้าบอลเตะแบบนี้นะ เตะดีจริงๆครับเจ้าบอล อ่ะสกอร์เจ็ดต่อสามครับดูเกมเสิร์ฟเก่งบ้านบะขามครับ ยาวไปครับ ปักเข้ามาจี้ขวามาเจ้ากรฮะ ก่อนดันขึ้นไปเจ้าวีดเรียบร้อยครับ เตะเข้าช่องดอกนี้เกี่ยวไม่ติดครับ เกี่ยวได้ไม่หลุดนะครับผมสิบสามแต้มเกมไม่บล็อกนะฮะข้ามฟรีไม่บล็อก โอ้ยหมายแล้วสามต่อเจ็ดครับเจ้าวิทย์ โอ้ตัดยอดไปบอลเปิดหนึ่งบอลลากเองฮะ ปักเอาไปเรียบร้อยครับ น่าจะมาเชียร์เจ้าเสกเจ้า เอ่อนั่นนะมาเชียร์เจ้าเสกสรรเออเสกโทนี่นะเจ้าโทนี่ก็มานะวันนี้โอ้ยเกมเสิร์ฟเจ้าเก่งมาอีกแล้วครับท่าน โอ้โหตัดยอดไต่เน็ตลงเลยนะลูกนี้ เสิร์ฟครับแปดต่อสามครับ เสิร์ฟดีอีกแล้วครับท่านโอ้โห เก่งเสิร์ฟ ใช่ครับโอ้เสิร์ฟได้ดีได้แน่นมากนะเจ้าเก่งให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งฮะเก่ง จัดเสิร์ฟครับ ปักนั่นแหละครับ เสิร์ฟ ace อีกแล้วครับด้านโอ้โหเข้าช่องกลางเรียบร้อยเลยฮะสิบต่อสามครับ
สิบเท่าไหร่คะ
เก่งเสิร์ฟครับ
สิบเท่าไหร่
สิบต่อสามครับผม ดูเก่งเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับดีอีกแล้วเข้าช่องนั่นละตอนเปิดแตกอีกแล้วครับโอ้โหสามแต้มติดนะจากเกมเสิร์ฟเจ้าเก่งบ้านบะขามนะ ครับวันนี้เกมเสิร์ฟเก่งมาดีมากฮะ ปักเข้าไปดีอีกแล้วเปิดได้ครับก่อนยกมาโอ้ยกไปไหน นั่นแหละครับเจ้าวิทย์แก้ไม่ข้ามครับ โอ้โหไปแล้วสกอร์สิบสองต่อสามฮะ เก่งเสิร์ฟครับสิบสองต่อสามครับเก่งตัดยอดไปโอ้ยเกือบยังกันฮะ เจ้ากรยกดีฮะลูกนี้ว้าวเจ้าวิทย์ครับผม หัวท่านผู้ชมบังหน่อยถอยถอยให้ผมหน่อยนะครับหัวท่านผู้ชมครับ ข้างล่างผมนี่แหละเอาเจ้าวิทย์เสิร์ฟโอเก่งเปิด ตามไปยกครับให้ดูเลยฮะเอาแล้วครับเจ้าบอลมาฮะก็ไม่เหลือเหมือนกัน สกอร์สิบสองต่อสามฮะ ปักเข้าไปแล้วก็ออกครับกดไม่ลงครับลูกนี้สดครับผมสดติ๋งติ๋งจากบางปูเลยฮะ บอลน้อยเตะดีเก่งเสิร์ฟโหดครับวันนี้เป็นที่มาของแต้มขาดอยู่ขณะนี้นะสามต่อสิบสองครับเจ้าวิทย์เสิร์ฟ บอลเปิดหัวไม่โอ้โหไม่ดีครับไม่ดีโทษทีนะครับหลบตะกร้อนิดนึง เปิดแต่ครับลูกนี้เจ้าบอล สี่ต่อสิบสองแล้วครับไล่ขึ้นมาห่างๆครับเจ้าวิทย์เสิร์ฟต่อครับ ปักเข้ามาติดเน็ตครับ เกมเสิร์ฟเกมเสิร์ฟฝั่งนู้นถือว่ายากครับอืม ปักเข้าไป ก่อนเปิด เตะดีเหมือนกันครับเจ้าวิทย์จังหวะนี้ นะฮะสี่ต่อสิบสองครับ
สองนะคะเจ้าวิทย์เสิร์ฟมา
ง่ายครับเสิร์ฟลูกนี้เก่งเล่นง่ายโอ้ไหลก่อน เตะแบบนี้ไม่มีเกี่ยวครับผม สิบสองต่อสี่ครับเก่งเสิร์ฟครับ
นี่นะคะร้านแรกนะคะ
วงสวิงสวยครับอ๋อไม่ข้ามครับจังหวะนี้ครับ เออครับผม
ติดต่อ โก้โก้เจ๊เก๋ได้ไหม
ได้ครับผม สี่ต่อสิบสองครับเกมเสิร์ฟของวิทย์ปืนใหญ่ปักซ้ายเข้ามาบอลเปิดเก่งยกลากเองฮะโอ้โห มีทั้ง เกมเสิร์ฟและเกมการทำครับเก่งบ้านมะขามวันนี้สุดจริงๆฮะอ่าก็น่าจะมีเกมเสิร์ฟนะฮะแต่ไปไปมาๆเก่งเสิร์ฟดีกว่าครับ เข้าไปแล้วก็ลงนะเสิร์ฟเอสอีกแล้วครับเก่งบ้านมะขาม สิบสามต่อสี่ครับ
สี่นะคะเจ้าเก่งเสิร์ฟ
ปักเข้าไปดีครับจี้ขวาเจ้ากรเปิดได้ครับยกมา เหลอ ป๋าป๋าอยู่ข้างล่างบังช่วยบังให้หน่อย สกอร์สี่ต่อสิบสามครับ ถ้ากล้องสั่นต้องขออภัยนะผมโอ้ยน้ำหนักขาดเยอะครับลูกนี้พยายามจะตัดหย่อนหน้าซ้ายนะฮะ
แต้มสิบสามต่อสี่
สิบสามต่อสี่ครับ
เจ้าเก่งเสิร์ฟไปลูกนี้ออก
นิดเดียวนิดเดียวอ่ะ
พยายามจะเสิร์ฟของหลังนะนิดเดียวฮะ
เนี่ย
โอ้โหลูกนี้ถ้าเสิร์ฟมา
เปลี่ยนเจ้ากรไปเสิร์ฟดูบ้างก็ยังไม่ดีขึ้นนะยังติดเน็ตอยู่นะฮะ สกอร์สิบสามสี่ครับเก่งบะขามเสิร์ฟ ออกครับ
ไม่ไม่ไม่
แอดบล็อกเลย เดี๋ยวนะฮะตอนนี้มือไม่ว่างเอาไม่ข้ามอีกแล้วฮะเกมเสิร์ฟของเจ้ากรนะฮะ จุดแข็งโป๊กเลยครับ เก่งเสิร์ฟครับ ดีก่อนเปิดหนึ่งยกสองมาให้วิทย์ ดีครับ ลพบุรีชัดเจนก็ว่าไปนะ สกอร์อยู่ที่สี่ต่อสิบสามครับผมเกมเสิร์ฟวิทย์ปืนใหญ่ฮะปักเข้ามาโอทัดเน็ตเก่งไม่ลงฮะ เจ้าบอล เรียบร้อยสิครับ เกมเสิร์ฟเจ้าวิทย์นั้นถือว่าเสิร์ฟดีแล้วนะครับใช่สิบห้าแต้มเกมครับผม แต้มตอนนี้บ้านมะขามนำอยู่ที่สิบสามต่อสี่ครับต้องการอีกสองแต้มก็จะปิดแมตช์นะฮะเก่งเสิร์ฟครับ โอ้โหเสิร์ฟดีอีกแล้วครับเก่งฮะเจาะเข้าช่องลูกนี้เรียบร้อยครับ เจ้าวิทย์พยายามจะเปิดแต่เปิดไม่อยู่ฮะ ขึ้นแท่นแล้วนะครับสิบสี่ต่อสี่ครับขาดลอยครับตะกร้อคู่นี้ ต้องดูว่า match point แรกจะปิดเกมได้เลยหรือเปล่านะจากเกมเสิร์ฟของเก่งบ้านบะขามนะฮะ มาเลย match point ครั้งที่หนึ่งฮะ จะเกมเลยหรือเปล่าฮะภาพชัดดีครับขอบคุณครับโอ้โหตัดหยอดเลยฮะเหลือลายครับเกมเสิร์ฟเก่งบ้านมะขาม เอฟ บี Stadium นะเดี๋ยวนะ จบเกมไปเลยนะเกมเสิร์ฟเจ้าเก่งบ้านมะขามจังหวะเมื่อกี้นะตัดหยอดแบบโอ้โหจิตใจ สุดยอดจริงๆครับ ขาดลอยครับตะกร้อคู่นี้เดี๋ยวขอรายงานผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอดูบรรยากาศไปก่อนสิบสี่ต่อสี่นะฮะ อ่าสิบ สิบห้าต่อสี่นะครับผม จบเกมไปแล้วเรียบร้อยนะเป็นชัยชนะของ